ขออนุโมทนาบุญกับลูกศิษย์เศรษฐีเรือทองที่ได้นำ อาหารหวานคาว มาเลี้ยงพระภิกษุสงฆ์ที่เข้าประชุมในวันนี้ทั้งหมดก็ประมาณ 1,000 รูปคน เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ที่เราได้มาร่วมทำบุญกัน บางที่บางแห่งก็ปรารถนาที่จะไปทำบุญ9วัด แต่วันนี้ เราทำบุญวันเดียว600กว่าวัด เชื่อว่า อานิสงส์อันนี้ทำให้พวกเราทั้งหลายเนี่ย จะได้แต่พบแต่ความสุขความเจริญความดีงามที่เกิดขึ้น กับญาติโยมที่ได้มาในวันนี้ วันนี้อาตมาภาพก็ มีความยินดีที่คณะสงฆ์ ในจังหวัดลพบุรี ได้ มาร่วมกัน จัดการประชุมขึ้นที่วัดพุน้อย เพราะนั้นมันเป็นหนทางแห่งบุญที่ทำให้ลูกศิษย์ทุกคน ได้มาร่วมกัน ที่วัดพุน้อยแห่งนี้